สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน 10 โมงเช้านะครับเซิร์ฟเปิดตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับตามที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเซิร์ฟน่าจะเปิดได้ตรงตามเวลานะครับเนื่องจากว่าไม่มีการอัปเดตระบบนะครับแถมเย็นนี้อย่าลืมนะครับถ่ายทอดสดที่เพจ Facebook Line Ranger ทางการนะครับ6 โมงเย็นนะครับเวลาโดยประมาณนะเดี๋ยวเจอกันนะครับ ส่วนของโคโรโบนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะผมว่าตั้งแต่เมื่อวานที่ผมลงคลิปนะครับลากยาวไปจนถึงเพจทางการใบ้นะครับแล้วก็เพจของผม TKrangers เกมโซนใบ้ครั้งหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเฉลยเลยก็ว่าได้นะ รอบนี้การใบ้ของผมเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะครับคือผมเนี่ยต้องการให้คำใบ้เนี่ยไม่สามารถที่จะทายถูกได้ตั้งแต่แรกๆต้องรวมคำใบ้ทั้งหมดนะซึ่งทีเด็ดไปอยู่เมื่อวานครับเมื่อวานคือเรียกได้ว่าใครแกะได้คือก็ค่อนข้างจะง่ายอ่ะผมเห็นว่ามันเป็น เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับก็เลยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับอ่ะโคโรโบนะครับก็เป็น Fire Force นะครับหน่วยผจญคนไฟลุกนะครับตัวทามากิก็เป็นตัวแจกฟรีนะครับ เรียกได้ว่าใบ้กันแบบว่าเป๊ะๆเลยนะครับก็จะมีแกงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ ตกกระชาใบนะครับก็ตามสเต็ปนะครับ โอเคโคโรโบครับหน่วยผจญคนไฟลุกเดี๋ยวมาดูคำใบ้กันสักนิดหนึ่งคำใบ้แล้วก็เบาะแสที่ให้มานะครับอย่างแรกนะครับมากกว่า1ปีแต่ไม่เกิน5ปีเป็นอนิเมะนะครับซึ่งนะครับFF ผมเรียกสั้นๆแล้วกันนะ FF เนี่ยก็จบไปแล้ว2ซีซั่นนะครับรอซีซั่น3คิดว่าน่าจะมาแน่นอนนะอนิเมะเนี่ยเริ่มมาปี 62 นะครับก็มาถึงตอนนี้ก็ประมาณแค่ไม่ถึง3ปีด้วยซ้ำนะก็อย่างที่บอกนะครับว่ายังใหม่อยู่นะครับมากกว่า1ปีไม่เกิน5ปีนะครับถามว่าดังไหมนะครับก็ต้องใช้คำว่าดังเฉพาะกลุ่มเพราะว่าข้อมูลที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าอนิเมะดังนะและจุดที่ผมบอกว่าก็น่าจะดังใช้ได้อยู่นะครับเนื่องจากว่ามันพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ก็คือมันอยู่บน Netflix นะครับเอาบางคนเรียก Netflix ก็ได้นะครับก็คือมาอยู่วันนี้เนี่ยก็น่าจะดังประมาณนึงนะอาจากนั้นเนี่ยคนที่ดูนะครับเขาบอกว่าดังครับคนไม่ดูอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาผมเองเนี่ยไม่เคยดูเลยนะผมเองผ่านหูผ่านตาเพราะว่าผมเนี่ยดูใน Netflix เป็นหลักแล้วก็เห็นเรื่องนี้อยู่นะครับพอรู้ว่าเป็นโคโรโบเนี่ยเพิ่งจะเริ่มได้มาดูนะตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าอ๋อโคโรโบเป็นเรื่องนี้นะครับก็ได้ดูไปประมาณหนึ่งนะครับ ที่บอกให้ตัดก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นงบของธันวานะดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะ เดมอนสเลเยอร์นะครับไปลุ้นปีหน้าเอาแล้วกันนะปีนี้ไม่มาก็ลุ้นกันปีหน้านะครับไม่ใช่แนวผู้หญิงก็ตามที่บอกว่าที่แบบตัวเอกเป็นผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนะครับก็ไม่ใช่นะก็เป็นพระเอกนางเอกตามปกตินะครับ ตรงคำว่าคอมเมนต์อันนี้ผมตั้งใจแกงเพราะว่าจะได้ให้มีการหลงทางบ้างซึ่งตรงนี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่ามี บางคนเนี่ยเขาบอกว่าให้เข้าไปในกลุ่มเขากลุ่มเขามีเฉลยแล้วนะครับก่อนเมื่อวานนะผมก็โอ้โหเก่งขนาดนั้นเลยเหรอรู้ถึงขั้นเฉลยได้เลยเหรอคือคำใบ้ของผมเนี่ยมันยังมาไม่ถึงจุด peak นะครับคือเรียกได้ว่ามันยังสามารถทายได้อีกนะครับก็เรียกได้ว่าผมเนี่ยทำให้คนหน้าหงายได้ด้วยนะครับถือว่าสะใจอยู่เหมือนกันนะสำนักพิมพ์ดังนะครับก็เนี่ยตามรูปนี้ก็จะเห็นนะนี่ครับโคดันฉาครับก็ถือว่าเป็นสำนักพิมพ์ดังนะครับแล้วก็เป็นเจ้าประจำในเกม Line Rangers นะครับส่วนรูปเมื่อวานอันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดคือ มันง่ายถามว่าง่ายเกินไปไหมก็ตอบว่าต้องง่ายผมเนี่ยจะไม่รู้เรื่องของธาตุ Ranger นะไม่รู้ธาตุ Ranger ไม่รู้ skill นะครับไม่รู้ความสามารถนะความสามารถที่บอกในคลิปเนี่ยมันเป็นการคาดเดาล้วนๆเลยนะเพราะว่าผมดูอนิเมะไปแค่ประมาณหนึ่งนะครับก็ความสามารถอาจจะเป็นความสามารถที่เคยมีมาก่อนแล้วก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเมื่อวานก็ลงรูปใช่ไหมคือตอนแรกตั้งใจว่าจะจัดเป็น collabo ไฟทั้ง2ทีมแต่ตัวมันไม่ครบไง มันแบบตัวไม่ max ครับผมก็เลยจัดเป็นทีมไม้1ทีมกับทีมน้ำ1ทีมนะครับก็คือไม่มีธาตุไฟนั่นเองเพื่อที่จะเชื่อมโยงนะครับว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับไฟนะครับสุดท้ายเพจทางการใบ้มันเนี่ยคือจบเลยนะครับก็เป็นโจทย์คณิตนะครับใครเก่งก็จบเลยนะเพราะว่าคำตอบเป็น199นะครับ199คือเบอร์เรียกดับเพลิงนั่นเองนะสุดท้ายโคโรโบก็เป็นตามนี้นะครับมีคนถามว่าซิสเตอร์ไม่มานะครับไม่แน่อาจจะเป็น skin ป้อมก็ได้นะ จริงด้วยครับโอ้โหซิสเตอร์นะใครคิดถึงซิสเตอร์นะครับใครชอบซิสเตอร์นะครับก็มาเป็น skin ป้อมนะครับซึ่งผมก็ เติมแน่ๆนะ ID หลักนะครับในส่วนของ skin ป้อมนะครับเดี๋ยวมาดูนิดนึงขอดูนิดนึงนะครับว่าสุดท้ายเก่งแค่ไหนนะครับเดี๋ยว4 ทุ่มคืนนี้นะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับมันจะมานะครับ4 ทุ่มนะครับในวันสุดท้ายของเดือนซึ่งวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของเดือนนะฉะนั้น4 ทุ่มคืนนี้ก็จะมีการเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับ buff นะครับเป็นพลังชีวิตนะครับแล้วก็ลดแร่ธาตุลดแร่ธาตุนี่แค่นี้ก็สบายๆแล้วนะ อันนี้ครับนี่เลยยังอยู่ทีมนี้อยู่เลยนะ ทีม A เป็นไม้ทีม B เป็นน้ำนะครับ ยังคาไว้อยู่เลยนะครับเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะครับว่า Ranger นะครับเขามีความเก่งกาจสักแค่ไหน มาดูกันครับว่าตัวไหนจะเก่งบ้างนะครับมากันที่ตัวเอกนะ จิระนะครับเป็นธาตุไฟตรงกับเนื้อเรื่องเลยนะครับพลังไฟนะโอ้โหแร่ธาตุดูจะใช้เยอะไปนิดนึงนะครับ โอเคนะเป็นตัวชนใกล้นะครับจุด80เคลื่อนที่ถือว่าไวใครขาด Ranger ตำแหน่งนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ skill หนึ่ง buff หน้าป้อมแน่ๆนะแล้วก็ buff วิ่งไวแน่ๆนะครับเนื่องจากว่าเขามี ความสามารถตีปีศาจนะครับก็เคลื่อนที่ไวนะหลบหลีกหลบ skill นะครับ skill นี้ buff หน้าป้อมแน่นอน 100% นะครับส่วน skill 2ไม่มี damage นะครับเป็นทางป่วนนะก็คือเป็นการเดินนะครับสลับตำแหน่งกับศัตรูแล้วก็ stun ทะลุอมตะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้ามันข้ามลึกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวป่วนที่ดีอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยเอาเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ Ranger ต้องทดสอบใช้งานจริงนะเพราะว่าถ้าเกิดมันข้ามแบบทีๆข้ามแม่นๆนะครับข้ามลึกๆเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวป่วนที่โหดได้เลยนะครับ ความสามารถ hyper เคยมีมาแล้วนะครับเพื่อสุดท้ายก็ เหมือนกับ Goblin Slayer นะครับก็ตายปุ๊บนะครับก็ดื้อด้านอยู่อีก5วินะ เฮ้ยผมว่าก็พอจะได้อยู่นะครับถ้าตัวมันโกงนะเน้นกันที่ skill 2ครับถ้าตัวมันโกงพิเศษนี่ก็แน่นอนนะครับว่าความสามารถก็จะไปเอื้ออยู่เหมือนกันนะ buff กลุ่มพลังชีวิตนะครับ Ranger ก็จะถึกๆขึ้นนะครับ อาเธอร์นะครับเรื่องของคู่เทพนะครับผมจะยึดที่ความสามารถ hyper นะอาจากนั้นเนี่ย4 ทุ่มคืนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอาเธอร์นะครับกับ จินระนะครับ เป็นว่องไวไม้เป็นตัว damage หรือเปล่านะครับตำแหน่งไม่ดีเลยนะครับแต่ว่าเคลื่อนที่ไวนะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีสูงเลยนะครับเคลื่อนที่นี่ถือว่าใช้ได้นะตำแหน่งยืนนี่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแร่ธาตุก็ประมาณหนึ่งนะครับ damage ไม่ทะลุอ่ะ damage ลดหลบหลีกด้วยเป็นทาง cri อีกแน่ๆเลย เพิ่มพลังโจมตีอัตราติด cri ต้าน skill เอ้ยไม่ดี เดี๋ยวก่อนนะมี skill อะไรตกหล่นหรือเปล่านะผมว่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาเธอร์ดูยังไม่เก่งเท่าที่คิดนะยิ่งเป็นเกี่ยวกับทาง cri นะครับแล้วมันแค่เพิ่มอัตราติด cri นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ buff ตัวกันบินอ่ะมองในแง่ดีแต่เอาตรงๆก็คือยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับมาดูกันที่เบนิมารุนะครับก็เป็นไหวพริบไม้นะครับ ตำแหน่งได้อยู่นะตำแหน่งเคลื่อนที่ความเร็วในการโจมตีได้หมดเลยนะครับแร่ธาตุก็ประมาณหนึ่งนะครับ damage ใบลดความเร็วในการโจมตี ไม่ทะลุ โอ้ย จะดีไหมเนี่ย อมตะนะครับแล้วก็แม่นยำ skill อันนี้พอได้อยู่นะความสามารถ hyper เป็นความสามารถ hyper ที่ก็มีมาแล้วนะครับฟื้นพลังนะครับก็เป็นความสามารถรอบเดียวกับ ทั้งรอบสลามนะครับแล้วก็ รอบของ7บาปนะครับ กลายเป็นว่าเบนนิมารุเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าตัวอาเธอร์อีกนะอันสุดท้ายครับมากินะครับ เป็นพลังน้ำนะครับ ตัวทนใกล้เลยครับใกล้สุดๆไปเลยนะครับเคลื่อนที่ก็ไวนะ แร่ธาตุก็ถือว่าได้อยู่นะครับ skill 1นะครับ ยกเลิก damage พิษฮิวเลือดแบบนี้ผมว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็การกายดูไม่ดีเลยนะครับมี damage นะครับลดต้าน skill แล้วก็โอ้โห เอาละรอบนี้ก็ตามสบายเลยครับเท่าที่ดูนะ ผมว่าก็มีตัวเนี้ยเบื้องต้นที่ต้องบอกว่าดีแต่สุดท้ายก็ต้องใช้งานจริงดูนะว่าจะดีแค่ไหนนะนอกนั้นดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะมีเบนิมารุเนี่ยแหละที่พอจะได้อยู่แต่ว่าพอไม่ทะลุอมตะปุ๊บเนี่ย ก็ดูธรรมดาไปนะแต่ว่ามันเป็นตัวที่ buff อมตะนะครับแล้วก็แม่นยำ skill เปิดดีกว่า รอบนี้นะครับถ้าได้ตัวเอกนะครับจิระนะครับก็น่าจะติดทีมแต่เดี๋ยวต้องทดสอบดูก่อนนะ แต่ว่าอาจจะติดถ้ามันโกงนะถ้ามันโกงคงจะติดทีมครับถ้าไม่โกงก็คงจะใช้ทีมเดิมไปก่อนนะ โอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่าเหมาะกับคนที่ตัวยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับจิระก็ถือว่าตอบโจทย์ตัว damage โหดไม่มีเลยเสียใจด้วยสำหรับคนที่รอคอยนะครับ ก็ถือว่ายังไม่โหดสักเท่าไหร่นะตัวหลักก็ไม่มี damage ด้วยนะครับเป็นแค่ ทางป่วนนะครับ มากิมาแล้วนะครับอย่างน้อยก็ตัวรีวิวตัวรีวิวนะครับมากิรอบนี้ก็ ตามนั้นนะเอาตัวมารีวิวก็ถือว่าดีใจแล้วนะครับขอชินระมา หน่อยได้ไหมเจ้าแม่นะใช้ใน stage วิ่งได้ดีนะครับ ตัวบินนะครับตัวบินอย่างที่บอกนะตัวบินพลังนะครับก็นำไปเล่นในหอคอยได้ดีนะครับใครเปิดได้ก็นำไปใช้ได้นะครับตัวนี้มาอีกแล้วนะ เฮ้ยมาแล้วจะนำโชคไหมชินละโอ้โหไม่มาครับแดเนียลเจ้าประจำฮึบหมดละหนึ่งรอบครับมาติดมาหนึ่งตัวครับ เปิดสัก3รอบแล้วกันนะรอบนี้ผมว่าผมคงได้ save ruby กับตัวกระชาเพียบแน่ๆนะ แต่ว่าบาง ID นะครับ มี ID ไหนเนี่ยที่แบบต้องการนะโอ้โหรอบที่แล้วนะสื่อมันก็เป็นไฟมาแล้วนะ คือบางคนอาจจะแบบไม่อยากได้ตำแหน่ง Ranger ซ้ำนะครับแต่ต้องดูนะเพราะว่าถ้าเกิดการข้ามของชินระเขาป่วนมากเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวโหดได้อยู่เหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเกมนะที่ผ่านมาเคยเห็นแล้วนะครับในอดีตสุดเลยเนี่ยซันกิฟเคยโหดมากๆนะครับ โกดอทมาก่อนอีกโกดอทนี่โหดเลยเพราะว่าข้ามแบบอย่างลึกเลยนะครับจนมาถึงทาโร่ครับก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ก็ใช้ได้นะจริงๆเนี่ยใน Guild War เนี่ยการข้ามแบบนี้ถือว่าป่วนอยู่นะครับ อย่างเอเรนอย่างนี้นะครับก็เคยโหดมาจนถึงแบบปัจจุบันก็มีการ nerf ไปบ้างนะครับ ตัวบินตัวนี้นะครับนำไปใช้ใน Guild War จะดีกว่าเพราะว่าไม่เน้น damage นะเน้นจำนวนการโจมตีนะครับโอ้โหเขาแอบเป็นท่านประธานใช่ไหมเนี่ย เละเลยครับรอบ2เอา3รอบพอละกัน ID หลักเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเติมเยอะแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเติมพาสอีกนะครับ อ่ะรอบสุดท้ายเปิดกันพอเป็นน้ำจิ้มนะใครไม่รีบนะครับหรือว่าใครไม่ชอบ Ranger นะครับก็เก็บ ruby เลยครับไปเปิดเกียร์อ่ะหลายคนอาจจะสมมุติว่าไม่รู้จักเลยนะครับไม่รู้จักไม่ชอบ Ranger นะครับตำแหน่ง Ranger มีหมดแล้วนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะเก็บทั้งโตกาชานะครับแล้วก็ ruby นะครับ ruby ก็เก็บไปเปิดเกียร์นะครับซึ่งเดี๋ยวตอนเย็นนี้รอดูกันนะครับผมก็จะมีการถามคำถามเพราะว่าอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าสุดท้ายเนี่ยเซตเกียร์คริสต์มาสนะครับ5ดาว6ดาวเนี่ยจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีคำถามนะครับผมก็คงจะไปถามนะมีหลายคำถามนะครับ ก็เดี๋ยวรอเจอกันเย็นนี้นะ คงจะได้เตรียมนะครับ ruby นะครับแน่นอนนะไปเปิดเกียร์นะครับ เดี๋ยวผมค่อยส่องดูเกียร์นิดนึงนะ เอาโอเคจบเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวคงจะรอบนี้นะคงจะเน้นหา Ranger มารีวิวนะครับหลักๆก็คงเป็นตัวหลักตัวเดียวนะครับก็คือพระเอกนั่นเองนะ ที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำให้มันโกงเนี่ยก็น่าจะโกงผมขอเปิดตั๋ว นิดนึงแล้วกันนะ เอาสัก2รอบครับเพราะว่าเดี๋ยว4 ทุ่มนะก็คงมีการเพิ่มโอกาสโตชิระแน่ๆครับ1ตัวนะครับซึ่งถ้ายึดความสามารถให้เปอร์ก็จะเป็นอาเธอร์อีก1ตัวแต่มันดูไม่เก่งเท่าไหร่นะโอ้โหมูนครับ มูนวัตเดอร์ไม่ใช่นะ work from home ครับ เอาผมเคยมีหรือยังเนี่ยจำไม่ได้นะ อย่ามาค้างอะไรตอนนี้ โอเคตกใจนะตกใจนะ อันนี้ลองเปิดลองเชิงดูนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูเกียร์นิดนึงนะว่าเกียร์โคโรโบรอบนี้มีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับคือยังไงผมก็ต้องหา Ranger มารีวิวนะโอ้โหนี่อะไรเนี่ย Ranger ของเดือนที่แล้วนะครับเพิ่งมาออกตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอดูเกียร์กันสักนิดนึงนะครับ เกียร์7ดาวนะครับ หลบหลีกหลบ skill นะครับเวลาเราทักษะนะครับก็คือลด cooldown skill อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับเสาธงนะครับ ใช้ skill แม่นยำ skill ลดแร่อันนี้ก็ถือว่าดี อันนี้น่าจะเป็นเกียร์ตกแต่งหมดเลยหรือเปล่านะรอบนี้รอบนี้เป็นเกียร์ตกแต่งหมดเลยนะครับก็ถือว่า เฮ้ยผมว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามีลดแร่นะครับแล้วก็หลบ skill ต้าน skill ลดแร่เฮ้ยโอเคโอเคนะรอบนี้ถือว่าเกียร์ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันผมคิดว่าเกียร์7ดาวคงจะมีการไปเปิดบ้างนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลักๆก็คือพวกลดแร่นะครับค่าเดิมนะแล้วก็เลือกนะครับ option เป็นลดแร่อีกนะครับส่วนเกียร์6ดาวนะครับ อาวุธเนี่ยพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีใช้ skill ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานนะก็พอได้ครับได้ค่าสูงก็ถือว่านำมาใช้ได้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเกียร์นะครับเอาพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็หลบหลีกทำไมไม่ทำเป็นพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill มันจะได้แบบถือว่าใช้ดีนะครับกลายเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้ก็กักกักนะ ส่วนสุดท้ายนะครับถุงมือนะครับความเร็วในการโจมตีอัตราติดคลิกความเร็วในการเคลื่อนที่ดูไม่ดีเลยอ่ะเหมือนเดิมนะสุดท้ายก็เน้นไปที่เกียร์7ดาวตกแต่งหมดเลยนะครับก็ต่างธาตุนะครับก็ถือว่า ใช้ดีหมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดได้เป็นน้ำกับไม้เนี่ยอย่างน้อยก็มีค่าลดแร่เดิมนะครับแต่ถ้าเกิดได้เป็นไฟนะครับก็ เวลารอทักษะนะครับก็คือลด cooldown skill นะครับใช้ดีนะผมเคยทดสอบไปหลายคลิปแล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับเอาโอเคประมาณนี้แล้วกันนะใครไม่ชอบก็เก็บ ruby ไปเปิดเกียร์นะครับหรือนะครับ แสงมืดใหม่ในธีมคริสต์มาสนะครับมาเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้นนะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ใครยังไม่เปิดเก็บไว้ก่อนถ้าเปิดก็ขอให้โชคดีนะครับได้ชินระนะครับตัวเอกตามที่ต้องการนะครับส่วนเย็นนี้นะ6 โมงเย็นโดยประมาณครับก็เตรียมพร้อมกันเลยนะครับที่เพจ Facebook LINE Rangers ทางการกับการถ่ายทอดสดกิจกรรมครั้งใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ